โอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โอกาสที่พร้อมมอบความสุขให้ โอกาสที่ความรู้ถูกส่งต่อ โอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย โอกาสที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล และไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เราก็พร้อมจะสร้างโอกาสให้กับทุกคน กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมสร้างโอกาสและบริหารจัดการทรัพยากรธรณี ผ่านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน มุ่งเน้นต่อยอดและขยายผล จากโอกาสเล็กๆที่มองเห็น แล้วขยายโอกาสนั้นสู่ทุกคนในประเทศไทย โอกาสทางเศรษฐกิจของชาติที่ไม่เคยละเลยสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรธรณีเร่งดำเนินการจัดทำฐานข้อมูล ทรัพยากรแร่ของประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติแร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีความสมบูรณ์และเชื่อมโยงกับทรัพยากรธรรมชาติประเภทอื่น เกิดการบริหารจัดการแบบองค์รวม สนับสนุนการทำเหมืองแร่แบบมีธรรมาภิบาล และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Green and Smart Mining เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจประเทศแบบครบวงจร นับเป็นการขับเคลื่อนปฏิรูปการบริหารจัดการแร่อย่างแท้จริง โอกาสในการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติอันทรงคุณค่า กรมทรัพยากรธรณีส่งเสริมและอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งมรดกธรณี ต่อยอดการพัฒนาสู่อุทยานธรณี Geopark พื้นที่ที่มีความสำคัญและโดดเด่นทางธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยา และวัฒนธรรม มีเรื่องราวที่เชื่อมโยงคุณค่าของพื้นแผ่นดินกับวิถีชีวิตชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ซึ่งมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยการอนุรักษ์การถ่ายทอดความรู้และการพัฒนาอย่างยั่งยืน และยังมุ่งเน้นแหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญของประเทศไทยที่มีความเสี่ยงต่อการพังทลาย โดยใช้วิธีการสำรวจธรณีเทคนิคและธรณีวิศวกรรม เพื่อวางแนวทางการป้องกันก่อนที่จะต้องสูญเสียแหล่งมรดกธรณีสำคัญทางประวัติศาสตร์ โอกาสในการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยอย่างรู้เท่าทัน กรมทรัพยากรธรณีเตรียมความพร้อมรับมือธรณีพิบัติภัยในรูปแบบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยการสำรวจและจัดทำแผนที่เสี่ยงธรณีพิบัติภัยศึกษาวิจัยแผ่นดินไหวจัดตั้งห้องปฏิบัติการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เพื่อพร้อมแจ้งเหตุพร้อมรับมือกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change อย่างทันท่วงที และโอกาสในการส่งต่อองค์ความรู้สู่คนรุ่นต่อไป กรมทรัพยากรธรณีเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาค้นคว้าและเผยแพร่ความรู้ด้านธรณีวิทยาและทรัพยากรธรณีสู่สาธารณชนเพื่อการอนุรักษ์และเป็นประโยชน์ต่อสังคมจึงจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาที่สมบูรณ์แบบขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศในรูปแบบที่ทันสมัยน่าสนใจด้วยระบบนำชม Virtual Museum ผู้ชมสามารถทดลองสัมผัสความรู้ในแง่มุมต่างๆได้ด้วยตนเอง พร้อมสนับสนุนงานวิจัยต่อยอดธรณีวิทยาอื่นๆเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนท้องถิ่นนับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน หากมองไปในอนาคตเรายังคงก้าวไปหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ กรมทรัพยากรธรณีประสานความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อสร้างเครือข่ายกับนานาชาติมีพันธมิตรที่ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้สร้างโอกาสในการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรของชาติ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนมุ่งสู่คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนและสังคมโดยรวมในโลกแห่งฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม